ไม่ต้องยืนให้สูงไม่ต้องยืนให้เด่น ขอแค่ยืนให้เป็นแล้วไม่ล้มก็พอ ไม่ต้องยืนให้สูงส่ง ไม่ต้องยืนให้เด่นพร่าง ขอแค่ยืนให้เป็นคนของเรา แล้วก็ไม่ล้มนั้นพอแล้ว ไม่ต้องยืนให้สูงส่งดังเสียง ไม่ต้องยืนให้เด่นสง่าที่ทุกคนชื่นชม ขอแค่ยืนให้เป็นตัวของเราเอง แล้วก็ไม่ล้มลงทางชีวิตเราจะพ่ายแพ้ ไม่ต้องแข่งเปรียบในสายตาผู้อื่น ไม่ต้องประดิษฐ์หน้ากากที่ไม่เป็นตัวเรา ขอแค่เรายืนอยู่ที่นี่ด้วยภูมิใจ และก้าวไปด้วยความมั่นคงในความฝันของเราและชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว ทั้งสิ้นไม่ใช่ปัจจัยที่กำหนดค่าตนเรา ความสำเร็จแท้จริงคือการรักและเข้าใจตัวเรา และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอ ดังนั้นให้เรายืนให้เป็นในสิ่งที่เราเป็น และไม่ยึดติดกับเงาที่ไม่ใช่เรา เราเดินไปด้วยความมั่นคงในตัวเราเอง และสร้างชีวิตที่สุขและสำเร็จด้วยรักและความฝันของเราที่สูงส่ง ไม่ต้องเชียร์ให้คนมองเห็นว่าเราดีว่าเรามีค่ามากขึ้นเมื่อเราเชื่อมั่น ขอให้เรายืนอยู่กับความภูมิใจและไม่ล้มในแสงสว่างของวัน ความสำเร็จไม่ใช่มิตรภาพบนโซเชียล แต่เป็นการปรับปรุงตนเองทุกวัน ไม่ว่าเราจะเดินทางในทางใดขอให้เรายืนให้เป็นและมั่นคงในตัวเราตลอดเวลา ทุกความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่มีค่าและทุกความสำเร็จเป็นถาดที่สวยงาม ขอให้เรายืนให้เป็นในสิ่งที่เราเป็น และสร้างเรื่องราวที่ดีในชีวิตของเรา ยืนให้เป็นตัวของเราเองไม่ต้องพยายามเป็นแบบใครบางคน เพียงแค่ยืนอยู่กับความภูมิใจในตัวเรา และความเชื่อมั่นของเราเองก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องเร่งรีบเพื่อเป็นเหมือนคนอื่น และไม่จำเป็นต้องเชียร์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าคุณดี ความสำเร็จแท้จริงมาจากการรักและเข้าใจตัวเราเองรับความล้มเหลวเป็นบทเรียน และยังคงมุ่งมั่นที่จะเติบโตและเรียนรู้อยู่เสมอ ในที่สุดขอให้เราสร้างชีวิตที่สุขและสำเร็จด้วยรักและความมั่นคงในความฝันของเราที่สูงส่งไปอีกขั้น การสำเร็จในชีวิตไม่จำเป็นต้องแสดงออกให้ผู้อื่นเห็นว่า เรายืนให้สูงหรือยืนให้เด่นมากเพียงใด บางครั้งเราแค่ต้องยืนอยู่ในที่เดียว และเป็นตัวของเราเองก็เพียงพอแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดความเสถียรภายในใจ และการมองหาความสำเร็จที่แท้จริงจากภายในเราเองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าทุกสิ่ง ความสำเร็จไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือการต้องแข่งขันในการยืนที่สูงสุดในสังคม มันมาจากการที่เราเป็นตัวของเราเองอย่างแท้จริง การยืนในที่เดียวและยืนอยู่กับสิ่งที่เราเชื่อมั่น การมีความเป็นอยู่ของเราเองและความรักต่อตัวเราเองนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่าให้ความแข็งแกร่งของคุณล้มลงเมื่อเผชิญกับปัญหาหรือความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และเรียนรู้มันไม่ใช่สิ่งที่ควรขาดหายกลางความพยายาม ในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นขอให้เรายืนให้เป็นไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะเป็นแบบใครบางคน และไม่ต้องการการยืนที่สูงมากเกินไป ถ้าเราสามารถยืนอยู่กับตัวเราเอง ยังมีความรักและความเข้าใจต่อตัวเราเอง และยังคงมุ่งมั่นที่จะเติบโตและพัฒนาตนเอง แน่นอนว่าเราจะสามารถเดินไปในทางที่เราต้องการและมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นได้เสมอ แต่เราจะไม่ล้มลงและเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงกับความฝันของเราในทุกสถานการณ์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ